HIV โรคนี้ถ้าใครเป็นนี่ไม่มีทางรักษานะครับ ฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองให้ดี safety first นะครับ ปลอดภัยป้องกันอะไรเท่าที่ทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นเนี่ย สุดท้ายก็ต้องมีบั้นปลายชีวิตที่อยู่กันแบบพยายามหาความสุขใส่ตัวไม่สุดโดยการที่มีวัดพระบาทน้ำพุ เป็นสถานที่ที่ อำนวยความสะดวกทางความรู้สึก แล้วก็รวมไปถึงการรับบริจาคสิ่งของต่างๆ จากผู้คนที่ มีความเมตตา กับผู้ป่วย HIV นะฮะ ก็ที่นี่จะเป็น วัดที่มีบริเวณกว้างอยู่ในหุบเขาอยู่ในจังหวัดลพบุรี เดินทางมัน ไม่ลำบากมากแต่ว่าก็ถือว่าต้องเข้าซอกซอยลึกพอสมควร ต้องตั้งใจมา แล้วพอมาถึงเนี่ยก็จะพบสถานที่ที่ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ รวมไปถึงพระพุทธรูปเยอะ แล้วก็ มีหมู่บ้านที่เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่มีผู้ใจดี อุทิศให้กับ ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็บริจาคนะครับ ก็สำหรับคนทั่วๆไปโดยชีวิตประจำวันถ้าเกิดผ่านมาก็สามารถซื้อสิ่งของมาบริจาคได้ แล้วก็ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาก็อาจจะบริจาคเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ก็มีระบบอยู่ที่ฝ่ายธุรการนะฮะทุกอย่างเป็นระบบไปหมด ก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่ อาสาดูแลผู้ป่วย HIV นะฮะ HIV ก็ถ้ารู้จักกันภาษาชาวบ้านคือเอดส์ เป็นแล้วไม่หายตายอย่างเดียว อย่ารักสนุกมากนะครับ ยังไงมีเครื่องป้องกันไว้ก็ป้องกัน แต่ถ้าทางที่ดีอย่ามั่วเลยดีกว่าครับ อยู่กันแบบมีความสุขกับชีวิตที่มันไม่ต้องไปโลดโผนตรงนั้นมากก็มีความสุขครับ ฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ มีความสุขมากๆ รักชีวิตตัวเอง รู้คุณค่าของชีวิตตัวเองนะครับ อยากให้แวะมา วัดพระบาทน้ำพุ ถ้ามีโอกาสแวะมานะครับ เราคนไทยด้วยกันครับ อย่าทิ้งกัน ขอบคุณครับ